タイのパランポン シーピー フレッシュマン。
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เราจะนำเอาเทปบันทึกภาพการชก
ดูยกหนึ่งยกนี้
เพื่อ
เดี๋ยวดูยกอีกนิดนึง
เชียร์ครับ
นี่นะครับ
พลังพลทิ้งขวาเข้ากรามซ้าย ขีดเฉียดคางครับได้นับแปด
แต่ถือว่าต่อยแล้วเสียว
ที่พลังพลของเรานั้นจะสามสิบสองแล้ว แต่ว่าเกมนั้นยืดเยื้อ
อากาศแก ยังทนไหว
นี่ครับหมัดนี้ครับ จังหวะขยับแล้วกาดตกนะครับพลังพลมิสเตอร์ โรเบโต รามิเรสชาวเปอร์โตริโกนะครับนับไปถึงแปดแล้วระฆังก็ดังขึ้นกลับไปที่เอดิออนอารีนาครับนครโอซาก้าเราได้นับปลายยกที่หนึ่งครับเป็นหมัดขวาที่ต่อยไปที่บริเวณกรามด้านซ้ายของ
แล้วก็ ซี พี เฟสเฟสมาร์ทด้วยนะครับดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์นี่
ว่ากองเชียร์ชาวญี่ปุ่นในสนามนั้นมากกว่า กองเชียร์ของคนไทยตัวบนนั้นเป็นเปอร์โตริโกครับ เราก็เชื่อว่าพลังพลนั้นเตรียมตัวไปดีครับ
โอ้ โอ้ ตัดดีมากนะครับต้องขวาบนอีกหมัดหนึ่ง ใกล้ๆเลยขวาอย่าตกนะครับพลังพลมาฮุกซ้ายของธนากะเอามีหมัดหน้ารบกวนอีก เราไม่ต้อง มาแลกแล้วนะครับใกล้ๆเลยทีเดียวดวลเลยฮุกซ้ายมาหมัดหนึ่ง
เราอยู่กันใกล้
ธนากะ
เราไม่ถอยนะครับเดินติดเข้าไป หมัดชุดนะครับ ขึ้นยกที่สามแล้วขอบคุณบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อันจำกัดมหาชนดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์และคุณอดิเรก
ไฮลักซ์รีโวก็เพียง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท แล้วก็ผ่อนสบายๆเลยทีเดียว มาชมต่อยกสามนะครับศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้า
ยกสองที่พี่นะครับเกมคู่ขี้ยกนี้เป็นอย่างไรตามกันต่อครับ
ยกนี้เร่งแล้วนะครับธนากะโอ้ไม่ต้องห่วงต่อยมวยไทยมาถึง สองสามร้อย ครั้งแล้วนะครับพลังพล เป็นยก โอ้ขวาโดนนะครับพลังพล
เราไปโดนหมัดขวาครับหมัดนี้ เขาเร็วขึ้นนะครับยกนี้เห็นชัดเจน
แม่ดูแล้วพอ
แต่เชื่อว่าขวา
ด้วย
ต้องเบียดครับ
โอ้หนึ่งสองมาขวาโดน
จังหวะ จังหวะบวกเนี่ยครับได้ลุ้น เพราะว่ามั่นใจกลับไปที่โอซาก้านะครับชมกันต่อยกที่สี่ ขอบคุณบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัดยาหมองตราถ้วยทองแร่
มาลุ้นต่อยกสี่นะครับคิดถึงโตโยต้านะครับคิดถึงเคมอเตอร์ศูนย์สองแล้วก็ของ ก็ ซี พี นะครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด
ต้องทำให้ช้าลงครับ เขา พลิ้วเลยนะครับ
ไปเรื่อยนะครับบีบบีบเกมไปเรื่อยเพราะว่าเราได้นับยกยกแรก คะแนนนี้ที่ผ่านมาสามยกเนี่ยยังไม่ได้แพ้
ไม่ทราบว่า
น็อก น็อกมาห้าครั้งนะครับธนาคารเอาโดนลำตัวแล้ว
ถ้าพลังพลเห็นนะครับตาซ้ายคือเป้าแล้วครับ
ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มา ดูแล้วเนื้อตัวบึกเลยวันนี้ไปทั้งสาม
สามยังสม่ำเสมอ
ไวกว่าเร็วกว่านะครับหนุ่มกว่าแต่ของเรานี่ อึด แล้วก็กระดูกกระดูกดีขวาใช้ได้เอาขวาเอาขวาขวาลำตัวอีกหมัดหนึ่ง
ตาปิดแน่ครับ ตาเริ่ม
เล่นล่างก่อนนะครับ ต่อยลำตัวก่อนเล่นลำตัวก่อนหมัดหน้ารบกวนไว้อีกอ้าวโอ้โหกระแทกไปสองหมัด
ซ้ายยับดีครับ
เลือดซิบซิบแล้วนะครับทางธนากะ
ยกสี่ปลายยกสี่ถือว่ายับซ้ายธนากะเริ่มจะรู้ตัวนะครับว่าถ้าเกมยาว
แต่
ปัญหาที่ตาจะมีจะสร้างปัญหาให้เขาครับก็ดีนะครับก็ถือว่ารับก็ยังได้ครับ
มาแต่ว่าถ้าธนากะเดินแล้วโอ้โหฮุกซ้ายแรกก็คนละหมัดหมัดหน้าอย่าเลิกนะครับพลังพลเอาหนึ่งสองสามมาแล้วธนากะโดนฮุกซ้ายเหมือนกัน
แลกกันครับ
เอาตัดโดนขวาของธนากะ
เขาเริ่มจะวัดเหมือนกันนะเอาเกมยืดเยื้อนั้นธนากะลำบากแน่ครับ
มาแต่
เขาต่อยได้ดีครับ
แต่ก็ต่อยแล้ว
ยกนี้ถือว่าได้ดี
เป็นฝ่ายบุกแล้วนะครับ แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นไม่เคยแพ้ด้วยเอา โอ้
ยกดีเลยครับดีของทั้งคู่เขาก็ดีนะครับเขาดีหลังจากที่ถอยไปชมกันต่อนะครับการชกเพื่อชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของธนากะกับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ล็อกส์และบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดผู้นำเข้าและเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถแทรกเตอร์คูโบต้า ดูเหมือนแผนของทีมงาน ให้เดินนะครับไม่ให้ถอยแล้วครับเพราะว่าจังหวะที่ถอยนั้นครับเลือดเข้าตาแน่ครับเปลือกตาด้านขวาที่ปริมาตั้งแต่ยกสี่
ความกดดันมาอยู่กับธนากะแล้วนะครับมาถึง
พล่ามัวนะครับตาขวามีเลือดไหลออกมามากขึ้น
โอ้ เลือดเข้าตาด้วยนะครับ
ตาซ้ายนั้นบวมนะครับตาซ้ายนั้นบวม
อ๋อ มาเดินแล้วนะครับยังต่อยเราไม่เข้านะครับ
เลือดเลยนะครับพลังพลเน้นแล้วครับเน้นลูกแม่น
กำลังนะครับกำลังของเราขนาดไหนยกนี้ขึ้นโอ้โดนโดนนะครับพลังพล
เดี๋ยวครับกาดตกนะครับเมื่อสักครู่โดนซ้ายกับขวาครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าต่อยลำตัวแล้วต่อยได้ดีด้วยนะครับ
อย่างนี้เรามีโอกาสครับเรามีโอกาสพลังพล
โอ้โดนฮุกซ้ายไป
ส่งใจไปเชียร์ครับท่านผู้ชมแฟนกีฬา
ส่ง โดนฮุกซ้ายไปสองหมัดนะครับโดน
ชมยกที่เจ็ดบาดแผลแตกมากขึ้นนะครับบริเวณเปลือกตาขวาเวทอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดและโรงแรมสยามโซไซตี้โรงแรมสยามพาราไดซ์งามวงวานห้าสิบเอ็ด
การซ่อมเครื่องถึงแปดปีพร้อมกันนี้นะครับ ซี พี เมจิวัฒพงศ์วิเศษไพฑูรย์
ต้องไม่หนีนะครับพลังพลต้องไม่หนีมากต้องปักหลักแล้วก็
ลีลาเริ่ม ต้องป้องกันตัวให้ได้นะครับพอเขาเดินมาแล้วต้องป้องกันตัวให้ได้ด้วย
ไม่ ไม่ปะทะที่จะแลกนะครับ
โอ้โหซ้ายอีกหมัดหนึ่งมาเอาหมัดหน้ารบกวนดีมากดีมาก
ซ้ายครับนี่ครับเลือดเข้าตานะครับ ธนากะต้องใช้
โอ้ขวาหมัดหนึ่งโต้ได้ด
นวมด้านขวานั้นเป่าไปที่
ี
นำท่านผู้ชมกลับไปที่ เอดิออนอารีนานะครับในนครโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นชมกัน
เข้าสู่บริการนะครับมีถึงสิบเก้าแห่งรับประกันซ่อมเครื่องถึงแปดปีนะครับ
เขาจะเปิดโอกาสครับเหมือนเปิดโอกาสให้ธนากะนั้นออกอาวุธได้
ต้องต้องต่อยให้เลยทีเดียวพลังพลไปชิงแชมป์โลกนะครับโอ้โห
โอ้โดนครับ
สองหมัดเต็มๆนะครับ
ซึมเลยครับธนากะ
โอ้
ยกนี้ดีมากครับ ทำได้ดีมากครับเหมือนจะผ่อนนะครับพลังพลผ่อน
เอามีหมัดหน้ารบกวนนี่หลบหลบให้ได้หลบโอ้โห
ไป
มาเป็นมาเป็นชุดนะครับธนากะ
ติดเชือกไม่ดีนะครับติดเชือกไม่ดีครับเนี่ยครับโอ้
โอ้อันตรายนะครับหมัดนี้อันตรายของธนากะเฮ้ยฮึดมาแล้ว
ไว้ไปติดเชือกเราโดนเลยครับ
โอ้ ต้องแลกนะครับแลกกันแลกกันเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ควรจะโดนซะด้วยซ้ำครับยกนี้
โอ้ของเราโดนแล้วนะโดนแล้วนะครับของเราโดนไปสองสมัยแล้วนะครับ
เนี่ยครับไปโดนฮุกซ้ายอีก
โอ้ยเร่งมัดโอ้
โอ้ดูครับเป๋เลยครับหมัดนี้
โดนแล้วนะครับพลังพล
นี่ครับกลับไปที่ญี่ปุ่นนะครับที่เอดิออนอารีนาในโอซาก้ายกแปดเป็นยกที่สนุกมากนะครับ หนึ่งนาทีของยกแปดนั้นเราทำได้ดีแต่ว่าช่วงกลางยกถึงปลายเราหยุดทำให้ธนากานั้นตีตื้น
การชิงแชมป์โลกของพลังพลนะครับสี่เพชรเอาต้นยกเราได้ โอ้โหโอ้ยลงเลยนะครับ
โดนนะครับที่โดนหมัดครับหนึ่งสอง
ไม่เป๋เลยนะครับ
โดนนับเลยครับนี่
ดูแม่ดูสถานการณ์ไม่ดีแล้วนะครับทำท่าจะแย่แล้วตอนนี้ ดูครับ
เราสถานการณ์ไม่ดีจริงๆครับ
ไม่ดีครับไม่ดีแล้วครับ
ดูครับเขามาเป็นพายุเลยครับ
โอ้ ดูดูออกหมัดเร็วมากเลยอ่ะ
เขามาเป็นพายุเลยครับกัด
อ๋อทนไหวหรือเปล่าใครได้ใครใครโดนมั่งอ่ะ
กัด กัดฟันบวกกันแล้วนะครับ
โอ้โห อ้าว
ทรงตัวไม่อยู่ครับเขาเร็วกว่า
ประสาทการทรงตัวทำท่าจะไม่ทำงานแล้วนะครับทางพลังพล
ความฟิต ความฟิตเขาฟิตกว่าอยู่ดีครับ
กรรมการ
กรรมการจับเลยครับ
โอ
ใส่บ้าน้เขาดูครับ
แต่ตา
เปลือกตาแตกนะครับ
ตาเขาแตกมาตั้งแต่ประมาณยกสามยกสี่แล้วแล้วก็แตกเยอะด้วยนะครับ ต่อยเก้าครั้งนะครับน็อกมาห้าสรุปแล้วเนี่ย
ตาซ้ายก็เกือบปิดนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบก็ชนะน็อกหกนะครับ นี่นะครับธนากะ